เรามาดู โรจน์คุงตรงนี้ครับ ใครยังไม่รู้ว่าโรจน์คุงเป็นใคร ไปดูคลิปที่ผมลงล่าสุดก่อนได้เลยว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะ อ่ะสรุปง่ายๆเลย ไอ้โรจน์คุงเนี่ยแม่งใช้โปรครับ โปรแกรมโกงนะ เป็นโปรที่แบบว่าเนียนแอบเพิ่มความเร็ว เดี๋ยวมาดู replay ถ้าเราไม่ดูดีๆเนี่ย ก็คือจะ ก็ไม่มีอะไร เล่นตามปกติเลยดูเห็นไหมไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่สังเกตดีๆนะ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆ เดี๋ยวผมหาทางตรง ตรงนี้ก็ได้ สโลว์ให้ดูนะ ดูดีๆ ดูดีๆ ดูความเร็วของรถ เป็นไง รถบ้าอะไรแรง300 เอาซะเนียนเลยนะ <laughs> เอาซะเนียนเลย โอ้โห กระจอกจัดนะ เนี่ยนะเขาเล่นไว้นาที 43 ก็จะเป็นเป้าหมายให้ผมนะ ที่ผมอยากจะลองลงนาที 43 สนามนี้มั่ง ดูซิว่าผมจะชนะไอ้พวกใช้โปรไหม ไปดูเลย
5 minutes later.
ตรงนี้ต้องพับจอนะ เพราะว่าเราจะได้ขึ้นทางลัดได้2รอบ ของผมพับประมาณ 11 วิ เดี๋ยวรอก่อน โอเค เป็นเทคนิคนะ สนามที่มีทางลัดที่มันแบบ เปิดปิดอะไรเงี้ย ต้องพับจอเอา โอเค ขึ้นทางลัด โอ้โห 52.1 แรงจัด แรงจัด โอ้โห ช้านิดนึงว่ะตรงนี้ ตีวงกว้าง โอเค ทางลัดรอบ2 โอ้โห นี่ก็ช้า ลองเล่นไปก่อนแล้วกันได้เท่าไหร่ เอ้า 43ว่ะ อ้าว เอ้ยรถคุมมันเท่าไหร่นะ43จุดเท่าไหร่จำไม่ได้ว่ะ จำไม่ได้ว่ะ ชนะมันหมัว อายา new record ว่ะโอ้โห ได้เฉยได้เฉยจ้า ไปดูก่อน อ้าวไอ้โลดโดนแล้วโอ้ย ไปเล่นมาใหม่นะ เล่นอย่างนี้ไปเล่นใหม่นะ โอเค ดีใจแล้ววันนี้ลง43ได้แค่นี้พอใจแล้ว <laughs>